สวัสดีจ้า ครัวคุณหยกจ้า ครัวคุณหยกมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงไก่ใส่หัวไชเท้านะคะ วัตถุดิบในสวนเราเองค่ะ ช่วงนี้ก็ อ่า หัวไชเท้าที่สวนหยกออกหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หยกก็เลยสิมาเฮ็ดดัดแปลงเมนูนี้ค่ะ ซดร้อนร้อนกินหน้าหนาวค่ะพี่น้องค่ะ แกงไก่ใส่หัวไชเท้าค่ะ ไปลงมือกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีในสวนเราค่ะพี่น้อง ยกเว้นไก่นะค่ะ ไก่ก็ได้ซื้อเอาค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงไก่เองเนาะ นี่ก็ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองค่ะ บ่ต้องไปซื้อเขาแล้วนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะในสวนตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะก็ตำเครื่องแกงให้ละเอียดเข้ากันเนาะ เครื่องแกงหยกก็ใส่เกลือไปนำหนึ่งช้อนชานะคะ เอาไปคั่วใส่ไก่พี่น้องค่ะ เอาไปรวนไก่ให้สุกก่อนเนาะ ให้เพิ่นหอมนี่ค่ะ หยกก็ใส่ไฟถ่านค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เตาถ่านนะคะ จะได้หอม กับข้าวจะได้หอมค่ะ นี่ค่ะ คั่วๆๆรวนๆให้ไก่พอสุกเนาะค่ะเนาะ สุกหอมเข้าเครื่องแกงนี่ค่ะ พอเพิ่นสุกหอมเข้าเครื่องแกงได้แล้ว เราก็เติมน้ำสะอาดลงไปเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ อ่า เติมตามที่เรามักนั่นล่ะค่ะ เรามักซดน้ำน้อยซดน้ำหลายพี่น้องค่ะ ก็เติมลงไปโลดค่ะ แต่ว่าถ้าน้ำหลายแหน่ก็สิลวงน้ำพี่น้องก็เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ผงนัวเนาะขาดบ่ได้ นี่ค่ะปลาร้าค่ะ ปลาร้าหยกเฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดเองปรุงเองแปลงเองค่ะพี่น้องค่ะ ปลาร้าเราปลอดภัยปลอดสารค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อเขาไกลค่ะ เฮ็ดกินเองได้ค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นก็มักหาปลาเนาะ หยกก็มาเฮ็ดปลาไว้ เฮ็ดปลาร้าไว้ นี่หัวไชเท้าของเราจ้า หัวไชเท้าอยู่สวน ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้ล่ะค่ะที่หยกลงไปเนาะ หัวไชเท้าหลายหลายพี่น้อง เอามาหั่นทำ อ่า ทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำเราล่ะค่ะ หั่นตามชอบเลยจ้ะ มีหลายแบบหลายทรงเนาะ หั่น หั่นไปม่วนไปค่ะพี่น้องคะ เหมือนแบบว่า เออ มีผักกินเองก็รู้สึกว่าภูมิใจเนาะ ภูมิใจในฝีมือตัวเองแหม ปลูกผักกินเองได้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็หยกก็อยู่บ้านสวนเนาะ หยกก็พยายามหาอิหยังมาปลูกค่ะพี่น้องคะ ปลูกไว้กินเองจั่งบ่ได้ไปตลาดค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปในหม้อแล้วน้ำเดือดเนาะค่ะ เราก็ใส่หัวไชเท้าลงไปค่ะ ชิมรสชาติตามชอบเลยเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้หยกจะเน้นปลาร้านะคะ เน้นน้ำปลาร้านัวๆค่ะ พริกหลอค่ะพี่น้อง พริกอ่อนอยู่สวนนี่แหละค่ะ หลายหลายค่ะ ใส่ลงไปค่ะ มักกินพริกหลอให้พี่น้องค่ะ ถ้าบ่เผ็ดก็กัดพริกใส่นี่เรียบร้อยจ้ะ หัวไชเท้าสุกก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ ใบแมงลักก็อยู่สวนเราอีก บ่มีหยังได้ซื้อค่ะพี่น้องค่ะ ยกเว้นไก่ นี่แหละค่ะ ความสุขของคนอยู่ในสวนเนาะพี่น้อง แกงไก่ใส่หัวไชเท้าสดร้อนร้อนจ้ะพี่น้องจ๋า อากาศหนาวหนาวนี่ค่ะ ฟินเวอร์เลยค่ะนี่ หัวไชเท้า อื้อ สีขาวงามงามพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สูตรนี้จะแม่นแซ่บ อาหารอีสานบ้านเราจ้ะ ไผบ่ยังเคยเฮ็ด เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ หัวไชเท้าเพิ่นเฮ็ดได้หลายแบบหลายอย่างเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เอามาแกงแนวนี้ก็แซ่บค่ะ ได้กินจุใจ บ่ต้องไปกินตามร้านก๋วยเตี๋ยวดอกค่ะ อยากกินน้ำซุป อยากให้เขาให้หัวไชเท้าหลายหลายก็ โอ๊ย บ่ได้ดั่งใจดอกค่ะพี่น้องค่ะ ของมันมีราคาเนาะ นี่ค่ะ ปลูกเองกินเองสบายใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจ้า